ถ้าหากมาวัดบ้านอ้อเนี่ยมีจุดตรงไหนที่คนห้ามพลาดเลยหลวงพ่อ
มันมีที่นี่อันดับหนึ่ง
พ่อบอกที่หลวงพ่ออาพาธเนี่ยอาการดีขึ้นปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าบารมีหลวงพ่อ ลองคิดดูอยู่ดีๆคนจากต่างทิศทางสารทิศแล้วก็ทั้งในประเทศต่างประเทศทำไมถึงต้องดันด้นมาที่นี่และนอกจากจะมาหาหลวงพ่อก็ต้องมากราบไหว้พระองค์นี้ อันนี้นะครับ3องค์เวลาเรากราบพระคือองค์เดียวกันเลยแต่ว่ามี3หน้านะครับเป็นหน้าแก่หน้าหนุ่มหน้านาง
องค์เดียวน่ะ สามหน้าแก่หน้าหนุ่มหน้านาง
พูดไม่ถามไม่ได้หลวงพ่อเวลาเขามาขอพรเนี่ย แล้วเขาจะมาเขาเรียกอะไร เอาของมาสักการะบูชาหรือว่าเรียกว่าแก้บนนะหลวงพ่อ นิยมอะไรครับหลวงพ่อ
ละครน้ำเขียวน้ำแดง
ละครก็คือเป็นละครนางรำเลยนะครับ
ครับนางรำ
นางรำคือจ้างมาเป็นละครนะครับก็ไม่กี่พันบาท
ครับ วันมีพันมา 3-4 พันบาท
เป็นละครแล้วก็น้ำเขียวน้ำแดง
ครับ
มาถวายคือถ้าหากใครขอพรแล้วถวายอันนี้เนี่ยมีน้ำแดง
ครับ นี่มันจะไม่ขาดไหม เนี่ย
น้ำเขียวนะครับ
ไม่ขาดอ่ะ
ก็คือจะสำเร็จโดยส่วนใหญ่จะสำเร็จ
ครับ เราก็ไม่กล้าถามเขาสิ
แต่เราเห็นมาบ่อยเลย
มาบ่อย
ครับ
เมื่อวานก็มีแก้บนเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานก็มีมา
แก้บนละคร
อ๋อแก้บนละคร
เราก็ไม่กล้าถามเขาลูก
ครับว่าเขาไปขอพรอะไร
อะไรมาอะไรมาก็ไม่
แต่ผมว่าชื่อ
เห็น มีน้ำเขียวน้ำแดงละครอะไรเงี้ย
อ๋อคือครบสูตรเลย
ครับ
แล้วมีกำหนดไหมหลวงพ่อว่าต้องกี่ขวดกี่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วแต่
แล้วแต่
เราตามกำลังศรัทธาของเรานะครับ
ครับครับ
คือในสถานนี้คือหลวงพ่อหมดกรรมนะครับก็คงเป็นที่มาที่ไป
นะสวยมากน่านะ
ครับผมอันนี้บูรณะมานานยังครับหลวงพ่อดูองค์นี้ท่านยังผ่อง
สัก
สวยงามเลยครับ
ปิดทองสัก10 ปีได้
อ๋อ
หมดไป 4-5 แสนนะ
ในยุค หลวงพ่อเลยเดี๋ยว10 ปีในหลวงพ่อเลยเป็นคนปิดทองมาสวยงามเลย
ครับ ยุคผม ไม่ใช่มีหาเจ้าภาพไง
ก็คือมาในยุคที่หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับก็หลวงพ่อก็มาปิดทองบูรณะที่นี่ผมเชื่อเหลือเกิน
ครับครับบูรณะที่ว่าไง ไม่สม
ครับผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยครับว่าอะไรนอกจากบารมีของอดีตเจ้าอาวาสนะครับก็คือหลวงพ่อเติมหลวงพ่อเจียมหลวงพ่อแดงนะครับแล้วก็หลวงพ่อนะครับ
ครับ
บารมีของหลวงพ่อหมดกรรมไหมหลวงพ่อเชื่อไหมว่าเป็นที่ว่าหลวงพ่อสามารถจะหาเงินมาดูแล
ได้ใช่ครับ
ต่างๆค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งหลายหลายแสนไหนจะบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ
โน่ เราทำคู่กันไปไง
ใช่ครับทั้งพัฒนาวัดและพัฒนาคนเนี่ย
คน ครับ
หลวงพ่อเนี่ย มั่นใจเลยไหมว่าเพราะบารมีหลวงพ่อหมดกรรม
ใช่ 100% เลย
นะว่าหลวงพ่อถึงมาแล้วเนี่ยที่หลวงพ่อเมื่อกี้หลังไมค์คุยกันอยู่หลวงพ่อบอกที่หลวงพ่ออาพาธเนี่ยแล้วหลวงพ่อหายดีขึ้นมาไม่ใช่หายดี อาการดีขึ้นปัจจุบันนี้เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าบารมีหลวงพ่อหมดกรรม
ครับ ครับ ครับ
ช่วยหลวงพ่อใช่ไหม
ช่วย
เพราะหลวงพ่อบอกว่าพอ ผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะดังหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
เส้นเลือด
แตก
แตกนะครับ
ฮีตก
ฝั่งซ้ายท่านจะใช้การไม่ค่อยได้แต่ว่าหลวงพ่อไม่มีอาการโรคอื่นแทรกซ้อน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอาการแรกโรคแทรกซ้อนพวกเบาหวานความดันไม่มีเลยคือหลวงพ่อเป็นโรคฮิสโตรกนะครับก็เลยโอ้โหอันตรายนะครับช่วงนี้เดี๋ยวนี้มันร้อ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 นมากๆก็ดูกลับกลายเป็น
ไม่มี ครับ อะไร ครับใช่
แล้วก็ ผมว่าเป็นช่วงจังหวะวิบากกรรม
ใช่
เคราะห์กรรมพอดีนะไม่ขนาดหลวงพ่อปฏิบัติดีทุกคนเนี่ยมันทำให้เราสะท้อนให้เห็นว่าแม้แต่เราเนี่ยพระผู้ปฏิบัติดีก็ยังมีหนีไม่พ้นคำว่าวิบากกรรม
นี่ไม่พ้นไม่พ้น
ซึ่งหลวงพ่อบอกว่าช่วงมันอาจจะเป็นช่วงนะหลวงพ่อพอหลวงพ่อป่วยเป็นโรค
ใช่
heat stroke ก็ปรากฏว่ากุฏิในวัด
ไฟไหม้อีก
ไฟไหม้อีกนะครับกุฏิในวัดไฟไหม้นะครับใครที่ได้รับชมเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ท้ายๆในเพจผมจะอาจจะมีการบริจาครับร่วมบุญไปช่วยหลวงพ่อแล้ว
ถ้าโอนเข้าบัญชีวัดนะ
ครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยกุฏินั้นเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์แล้วก็เป็นที่อยู่ของเด็กด้วย
ครับ เด็กด้วย ถ้ากลางคืนมีคนตาย
ก็ ครับแต่นี่ก็เดชะบุญนะครับ
เช้าวันเช้า9 โมง
บารมีของหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดแล้วก็บารมีหลวงพ่อมนต์กรรมคุ้มครองนะครับปรากฏว่าไฟมันไหม้กลางวันก็ไม่มีใครได้รับความเสียหายอะไรนะครับก็เลยรอดปลอดภัยกันอันนี้ก็
ครับ คุ้มครองอยู่ ดีดับเพลิงมาไว
ครับ นะครับก็เลย
ไม่ถึงสัก5 นาทีได้
ครับอันนี้นะครับ3องค์เวลาเรากราบพระคือองค์เดียวกันเลย
องค์เดียวน่ะ
แต่ว่ามี3หน้านะครับเป็นหน้าแก่หน้าหนุ่มหน้านาง
ถามหน้าแก่หน้าหนุ่มหน้านาง
3องค์เลย
ดูดีไหมทำ
ครับ
องค์นี้องค์ซ้ายเนี่ยยังผู้หญิงเลยไหมจมูกโด่งเลยไหม
ครับ
ดั้งเดิงโด่งหมด
ครับอันนี้ก็จะมีภาพเก่าเมื่อปี 2506 ก็มีวิหารก็คือหลังนี้นะครับปี 2510 เมื่อปี 2516 ทอดพระ
ถ่ายไว้ ถ่ายรูปไว้
มีหลายๆยุคสมัยนะครับสำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นวิหารของหลวงพ่อหมดกรรม นอกจากวิหารหลวงพ่อหมดกรรมเนี่ยถ้าหากมาวัดบ้านอ้อเนี่ยมีจุดตรงไหนที่คนห้ามพลาดเลยหลวงพ่อ
ไม่มีที่นี่อันดับหนึ่ง
คือต้องมาที่นี่เลย
อันดับหนึ่ง
แล้วมีตรงจุดอื่นอีกไหมหลวงพ่อไม่มีแล้วนะต้องมาที่นี่แล้วค่อยขึ้นไปสักการะทำบุญ
ไม่มีครับไม่มีครับ แล้วแต
นะแล้วผม่บอกเลยครับว่าสถานที่วัดบ้านอ้อเนี่ยเป็นปูชนียสถานอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่มี สตอรี่เรื่องราวความเกี่ยวข้องตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเรื่อยมานะครับเป็นวัดเก่าแก่โบราณวัดถ้าเทียบจริงๆถ้าสืบค้นประวัติเนี่ยน่าจะเป็นวัดต้นๆ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่มีการก่อสร้างวัดขึ้นมาเพราะว่ามีพระพุทธรูป
ครับครับ
สมัยสุโขทัยอยู่ในวัดนะครับแล้วก็มีประวัติว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ล้างขึ้นมาคาดว่าน่าจะมีก่อนกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ละลกเขาเรียกอะไรวัดได้ล้างลงไปครับแล้วก็มาในยุค
ลกล้างครับ ทางนี้มันทินเดินทับไง
แล้วก็จะมาในยุคของรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งใน จดหมายเหตุที่สามารถจะรวบรวมได้แค่มียุคหลวงพ่อแดงในสมัย 2400 กว่าๆในสมัยร.4 ร.5 ที่ว่าเป็นเจ้าวาดรูปแรกที่สืบทราบประวัติได้ที่เป็นลายลักษณ์อักษรแต่
ครับ
ดูจาก สถาปัตยกรรมแล้วก็ความเก่าแก่นะครับน่าจะสืบทอดอายุมันช้านานแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับความสำคัญของตรงนี้คือว่า พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับแล้วเนี่ยเป็นพระพุทธรูปนะครับสังเกตนะครับว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยพระพุทธรูปเนี่ย จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับ
สมัยหลัง
นะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก พระพุทธรูปที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเนี่ยจะมีน้อยจะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมได้ไปสืบถามมาหลายๆที่นะครับเขาบอกว่าหันหน้าไปลงแม่น้ำ หันหน้าไปทางทิศแม่น้ำคือจะมีความเกี่ยวข้องกันขึ้นมา
โยมไปพุทธชินราชพิโลกหันหน้าตะวันตก
พุทธชินราชก็จะลงหันหน้าไปทางทิศตะวันตกหรือหันหน้าลงแม่น้ำนะครับทางมอญก็จะบอกว่าพระประธานเนี่ยจะหันหน้าลงแม่น้ำให้ระลึกถึง ประวัติศาสตร์บ้านเมืองของเขาซึ่งก็มีอันนี้เป็นพระพุทธรูปที่หันหน้าไปลงแม่น้ำนะครับก็หันไปทางทิศตะวันตก เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกหรือหันหน้าลงแม่น้ำแต่มันไปทางทิศทางเดียวกันนะครับนั่นครับซึ่งหาได้ยากเย็นนะครับ และอีกนัยยะหนึ่งนะครับที่บอกว่าพระพุทธรูปหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเนี่ยคือ ประเทศอินเดียประเทศ ที่เป็นต้นของศาสนาพุทธจะอยู่ทางทิศตะวันตกเขาให้ระลึกถึงทางบ้านเกิดเมืองนอนอันนั้นคืออีกนัยยะหนึ่งและอีกนัยยะหนึ่งนะครับเราก็มีความคิดว่าถ้าหากเรากราบไปเนี่ยพระเนี่ยหันมามองเรานะครับไอเราคือทางหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอะไรสิ่งไม่ดีอาจจะได้ออกไปนะครับสิ่งที่มันไม่ดีจะได้ตกหายละลายไปนะครับอันนี้ก็เป็นตามความเชื่อนะครับแต่สิ่งอื่นใดนะครับด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อหมดกรรมเนี่ยก็จะอนุเคราะห์ปัดเป่าช่วยเหลือแล้วก็อนุเคราะห์
พม่า
สำหรับคนที่มีศรัทธาแต่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับด้วยบารมีของหลวงพ่อหมดกรรมเนี่ย ยิ่งใหญ่มากถามความส่วนตัวนะครับทำไมเพราะว่าวัดนี้นะครับเป็นอำเภอที่ในอำเภอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอผักไห่เนี่ยเป็นอำเภอถ้าเรียกจริงก็คืออำเภอที่ด้อยพัฒนาแล้วกันไม่ได้ปรามาสนะครับแต่เป็นอำเภอที่การคมนาคมไม่สะดวกถือว่าด้อยพัฒนาอำเภอหนึ่งที่มันอยู่ไกลห่างไกลนะครับวัดหลวงพ่อเนี่ยไม่มีรถเมล์ผ่านนะ ใช่ไหมหลวงพ่อไม่มีรถประจำทางผ่าน
ไม่มี
ไม่มีรถประจำทางผ่านนะครับและณปัจจุบันนะครับพ.ศ. 2568 ไม่มีรถประจำทางผ่าน แล้วคิดดูไอ้ที่ย้อนหลังไปไม่รู้กี่สิบปีที่หลวงพ่อ
หนักก็ใหญ่
ก็มันยิ่งลำบากแล้วจะมาจากพอหากเรานั่งรถมาลงอำเภอผักไห่นี่จะข้ามมาอย่างเงี้ยหลวงพ่อถ้าไม่มีรถส่วนตัวมายังไงกัน
เดิน
เดิน นอกชาวบ้านเหรอครับ
เดิน
ชาวบ้านที่อื่นนะหลวงพ่อ
เดินอย่างนั้นแหละ
<laughs> แล้วจะเดินมาทำบุญทำกันคิดดูความลำบาก
เดินครับ
ต้องเดินเนี่ยมีรถประจำทางไอ้รถรับจ้างไหมที่ตลาดผักไห่มีรถรับจ้างไหมครับ
มี
มีคือรถรับจ้างมาเพื่อใครอยากจะมาทำบุญสามล้อรับจ้างก็โอ้โหหลายสิบกิโลนะ10
สามล้อ
กว่ากิโลกว่าจะมาถึงเพราะมันจะต้อง
จากนี่ไปอำเภอประมาณ5 กิโล
มัน
ไม่
ออกไปในอำเภอไอ้ปอที่ออกไปโรงพยาบาลนะครับก็เป็นประมาณ 5-6 กิโลนะครับถ้าหากเดินก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก
เหนื่อย
เหนื่อยหลายเหนื่อยเลยครับกว่าจะถึงแต่ว่าเราถามว่าทำไมที่ทราบมาคนที่มาร่วมบุญกับหลวงพ่อนี่มีมาจากทั่วสารทิศเลยนะ
ครับ
ในประเทศไทยต่างประเทศมา
มา
ก็มีต่างประเทศเข้ามาลองคิดดูอยู่ดีๆคนจากต่างทิศทางสารทิศแล้วก็ทั้งในประเทศต่างประเทศทำไมถึงต้องดันด้นมาที่นี่และนอกจากจะมาหาหลวงพ่อก็ต้องมากราบไหว้พระองค์นี้นะครับหลวงพ่อเคยทราบ
ใช่
หลวงพ่อเป็นคนที่ไม่ค่อยถามใครและไม่เคยไปขอใครด้วยไม่ขอไม่บอกบุญใครด้วยแต่หลวงพ่อเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาทั้งวัดและพัฒนาสังคมได้เนี่ยด้วยบารมีของหลวงพ่อเองแล้วก็หลวงพ่อหมดกรรม
ไม่ขอครับไม่ขอ ไม่ขอครับให้รับครับ
ครับเพราะ
ไม่ขอ
นี่คือเป็นพระตัวอย่างของพระจริงๆนะครับไม่ขอนะครับใครจะทำก็คือทำหลวงพ่อไม่เคยไปขัดศรัทธาอะไรใครนะครับสิ่งใดที่เห็นว่าสมควรนะครับและไม่สมควรก็ไม่ได้รับนะครับผมก็ฝากเอาไว้นะครับใครที่เดินทางมา
เอา รับได้
หรือต้องการที่จะทำบุญนะครับกับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และก็พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีอยากจะด้วยสงเคราะห์ ทั้งทางโลกนะครับแล้วก็ บุคคลเยาวชนนะครับให้โอกาสนะครับให้โอกาสเด็กนะครับด้อยโอกาสเรียกว่าเด็กด้อยโอกาสนะครับไม่ใช่ว่าเด็กกำพร้านะครับเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสเพราะว่าส่วนใหญ่ในเด็กจะมาจากทางถิ่นทุรกันดารที่หลวงพ่อท่าน
ครับ ครับครับ
ได้อุปการะเลี้ยงดูเอาไว้นี่เป็นร้อยนะครับณปัจจุบันนะครับเป็นร้อยแต่หลวงพ่อเลี้ยงไปแล้วเนี่ยหลายๆพัน
30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีนี้น่าจะหลักหลายหมื่นต้องเป็นหลักหมื่นนะครับไปเป็นใหญ่เป็นโตเป็นบุคคลสำคัญไปเป็นครูบ้างไปเป็น
ครับ ครับ
ข้าราชการไปเป็นคหบดีข้อค้าอะไรต่างๆที่มี อะไรโอกาสชีวิตที่ดีขึ้นไปดีกว่าเดิมนะครับไปพัฒนา
ก็คือเลี้ยง สร้างคนไง
สร้างคนนะครับนี่
สร้างบ้านสร้างเมือง
นะครับแล้วก็สร้างคน
สร้างคนก่อน
ครับ
สร้างคนที่ได้ก่อน
ครับ
พอคนไม่ดีมันก็ซื้อบ้านใช่ไหม
ครับ
บ้านขายได้รัฐบาลได้ภาษีไง
ครับนี่คือหลวงพ่อ
สร้างเมือง
นี่คือหลวงพ่อเอารากฐานก่อนเลยสร้างคนให้เป็นคนดีแล้วก็มีโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสให้กับคนที่ด้อยโอกาสนะครับผมว่า
ให้ได้ก่อน
เป็นกุศโลบายที่ดีนะครับใครที่บอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมีแต่ข่าว ว่าพระไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับเราจะไม่ว่ากันนะครับ
พระ มี นิ้ว
แล้วแต่ของใครใคร
ไหนนิ้วมัน
ครับผม
นิ้วใครนิ้วมันสิลูก
คือมันจะมีดีและไม่ดีนะครับเราก็เลือกเอานี่ครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำให้มาร่วมบุญนะครับอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มบุญแน่นอนนะครับสำหรับสถานที่นี้นะครับและถ้าหากมาวัดบ้านอ้อนะครับก่อนที่จะเข้ามาไหว้หลวงพ่อพุทธมงคลตะวันตกเนี่ยให้กราบอดีตเจ้าวาดก่อนอยู่ด้านหน้านะครับจะเป็นมีหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจิมแล้วก็หลวงพ่อเติม
มาเจียม
หลวงพ่อเจียมหลวงพ่อเติมนะครับแล้วก็เข้ามากราบสักการะขอพรหลวงพ่อหมดกรรม นะแล้วก็ไปร่วมบุญกับหลวงพ่อตามกำลังศรัทธาแต่ถ้าหากว่าใครมีนะครับขอฝากบอกบุญไว้หน่อยที่บ้านใครมี พืชผักผลไม้ แล้วก็เครื่องครัวอาหารต่างๆอยากจะมาบริจาคนะครับหรือว่ามีสิ่งใดที่มีความจำเป็นจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าอุปกรณ์การเรียนที่ว่าไม่ได้ใช้นะครับแต่เอาแบบที่ใช้ได้นะไม่ใช่แบบว่า ใช้ไม่ได้แล้วมาบริจาคนะเอาแบบว่าสามารถจะไปเกิดประโยชน์ต่อไปได้สามารถจะนำมามอบให้กับหลวงพ่อเพื่อจะให้เป็นทานให้กับเด็กๆเพื่อจะให้โอกาสกับเด็กที่ด้อยโอกาสจะได้มีโอกาสเหมือนกับเรานะครับเพื่อไปเป็นประโยชน์ต่อไปนะครับดีกว่าเราไปทิ้งขว้างนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมาร่วมบุญกับทาง วัดบ้านอ้อนะครับที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวัดนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดผักไห่ถ้าหากใครมาก็สามารถจะกด GPS นะครับกดแมปอะไรได้เพื่อจะมาร่วมบุญกับสถานที่นี้ครับก็การเดินทางก็ถามว่าสะดวกไหมตอนนี้ถ้าหากว่ามีรถยนต์ส่วนตัวก็ถือว่าสะดวกใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมงกว่าจากกรุงเทพมาเดินทางมาร่วมบุญสถานที่นี้สถานที่นี้มีครบนะครับทั้งพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับพระเกจิอดีตพระเกจิที่เข้มขลังและปัจจุบันมีพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์หนึ่งนะครับเป็นเนื้อนาบุญนะครับมาช่วยกับหลวงพ่อแม้นี่นะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นนะครับดูพระให้ดูการที่ปฏิบัติหลวงพ่อนะครับผมขออนุญาตนะครับไม่ได้ปรามาสหรือว่าอะไรครับขณะนี้หลวงพ่อท่านอาพาธ แต่หลวงพ่อเนี่ย ผมมาเชื่อไหมผมมาถึงตรงเนี้ย ผมเอาของมาถวายหลวงพ่อให้พรผมประมาณ10 กว่ารอบแล้ว ทุกครั้งหลวงพ่อให้พรให้จากใจ บาลีเนี่ยพูดผิดพูดถูกผมไม่รู้หรอกครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันสื่อออกมาหรือออกมาจากใจหลวงพ่อเนี่ยผมน้ำมนต์ไปน้ำตาไหลไปนั่นคือท่านดีใจท่านพูดเสมอว่าตัวท่านไม่เป็นไรแต่ขอให้เด็กมีกินมีใช้เขาเรียกมีเด็กได้มีกินเด็กได้มีโอกาสนะครับแต่หลวงพ่อไม่ใช่แค่เลี้ยงแค่เด็กนะครับหลวงพ่อก็พัฒนาวัดด้วยนะครับทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนะครับระหว่างทั้งเจ้าวาดด้วยและทำคำว่าพ่อของเด็กๆนะครับอันนี้คือเป็นการกระทำที่ดีนะครับผมก็อยากจะให้ใครที่บอกว่าไม่อยากทำบุญกับพระแล้วอยากทำบุญกับเทคโนโลยีนี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับทำบุญกับเนื้อนาบุญนะครับย่อมได้ผลบุญเช่นใดก็ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเราตัดเอาไว้แล้วไม่มีผิดครับนะครับว่าทำบุญกับเนื้อนาบุญย่อมได้ผลบุญที่ดีเราแค่พิจารณาเอาสถานที่ใดที่เราไม่เกิดศรัทธาก็ไม่ต้องไปทำแต่เราไม่สมควรจะไปโจมตีนะครับเพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือศาสนาพุทธของเราเป็นพุทธศาสนาเราอย่าไปสาวไส้ให้กากินนะครับก็ฝากเอาไว้หน่อยละกันก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับมาร่วมบุญกันนะที่วัดบ้านอ้ออำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับฝากวัด เล็กๆนะครับที่ไม่ได้โด่งดังอะไรมากอยู่ที่เราอยากจะทำจริงๆคุณอาจจะบอกว่าฉันไม่อยากทำบุญนะแต่ฉันอยากทำทานสถานที่นี้มีให้ทำทานทานกับมนุษย์นะครับมนุษย์เลย เนี่ยดีกว่าทำทานกับสัตว์เดรัจฉานในพระพุทธเจ้าบอกเอาไว้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ้าสุมาอี้และรายการนักบุญพเนจรไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับว่าผมจะไปทำบุญและพาไปพบกับสิ่งใดใน EP ต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ เอ่ยถึงว่าหลวงพ่อมีคาถานะโมถอดเอาไว้ถอดถอนคุณไสยอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับในประวัติเนี่ยมันไม่เคยมี หลวงพ่อสร้างวัตถุมงคลให้กับคณะลิเกก็คือตะกรุดสาลิกาเอาไว้ใส่ตา สิ่งที่เป็นมงคลไปในทางที่เป็นอัปมงคล เสือยนเริ่มที่จะไปเขาเรียกอะไรแรกเริ่มได้คำว่าฉกชิงวิ่งราวไปลักเล็กขโมยน้อย หลังจากนั้นด้วยคำว่าเหิมเกริมเริ่มขึ้นปล้น สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ